ไม่คุยแล้ววันนี้มีคอมเมนต์แน่จริงถอนเลยการไม่เชื่อก็เป็นสิ่งที่ดีวันนี้ผมจะพิสูจน์ให้น้องดูว่า2 เดือน25 วันหัวเป็นยังไงถอนครับ
กี่หัวครับมีกี่หัวครับ
เบาๆครับเบาๆ
โอ้โห
โอ้โหนี่ถอน
ได้ยินเสียงดังกึกไหมน้อง
จะหักไหม
เฮ้ยมันมีหัวหางนู้น
พี่น้องก็ลุ้นไปด้วย
ปัญหาที่เกิดขึ้นเราต้องขอบคุณปัญหาขอบคุณครับปัญหาที่เป็นเพื่อนร่วมทางในการดำเนินชีวิตเพราะปัญหาทำให้เราไม่ประมาททำให้ชีวิตเรามีความอดทนทำให้ชีวิตเรามีความแข็งแกร่งนี่คือข้อดีของปัญหาถ้าเรามองปัญหาเป็นปัญหาร้ายปัญหามันจะยิ่งใหญ่แต่ถ้าเรามองปัญหาเป็นมิตรสหายเมื่อไหร่เราจะมีความแข็งแกร่งนี่คือหลักชัยของชีวิตโชคดีที่วันนี้ได้เจอปัญหาทำให้เรามีภูมิต้านทานและความแข็งแกร่งเหมือนอย่างวันนี้และวันนี้คือเป็นพื้นฐานของวันพรุ่งนี้ผ่านไป5 ปี 10 ปีเราอาจจะไปขอบคุณปัญหาที่เราเจอเมื่อ10 ปีที่แล้วทำให้เรามีพื้นฐานความแข็งแกร่งมั่นคงยั่งยืนในวันนี้ขอบคุณปัญหาครับ วันนี้พี่น้อง วันนี้นะครับเราพาพี่น้องมาดู PKM 198 อายุ2 เดือน
25
25 วันนะครับอย่างที่เห็นนี้
25 วัน
ตีว่า3 เดือนอ่ะ
ครับ
ครับ
3 เดือนอ่ะดูจากร่องนะดูจากร่องชิดกันละคุมละชิดกัน
นี่ชื่อกันละ
ร่องที่พี่น้องเห็นเนี่ยคือ1.50 เมตรพี่น้องนะ
ครับ
1.50 เมตรนี่คือเราวิจัยให้เห็นว่า1.50 เมตรแต่เวลาเราไปปลูกจริงๆอ่ะในแปลงของพี่น้องได้อยู่ที่ประมาณสัก1.20 เมตร
ครับ
ครับ
นั่นหมายว่าเรากล้าเคลมเลยว่าถ้าใช้พันธุ์นี้แค่3 เดือนตกงานละคุมหญ้า
ใช่
คุมหญ้าใช่
เรียบร้อยละนะแต่อันนี้เราเพื่อดูศักยภาพแล้วก็ประกอบกับเราต้องการท่อนพันธุ์ที่จะเอามาแบ่งปันกับพี่น้อง
ครับ
พันธุ์ PM 198 ตัวเนี้ยคือจุดเด่นของเขาเลยคือหนึ่งเขามีความทนนะทนต้านทานเรื่องของ
ใช่ครับ
ใบด่าง
ครับ
นะใบด่างก็อาจจะมีขึ้นมาแล้วอาจจะในพื้นที่ไหนที่มี แมลงหวี่ขาวระบาดหนักอาจจะมาต่อยแล้วอาจจะมีการหงิกพอหงิกสักพักนึง
ใช่ครับ
เขาจะคิด
ไม่เกิน 2 อาทิตย์
ใช่ครับ
หรือไม่เกิน1 เดือน
ครับ
ครับ
ใบเขาก็ค่อยๆขี้ก็กลับมาเหมือนเดิม
ครับ
แต่ถ้าเป็นพันธุ์อื่นนะโดนปุ๊บเรียบร้อยหงายหลังเลยแต่อันนี้
ใช่
ใช่ครับ
โดนปุ๊บ ก็มีอาการเหมือนกันแล้วก็ค่อยๆเหมือนเดิมนะอันนี้คือความทนของเขาทนจริงๆนะแต่ถ้าเทียบกับ60โดนปุ๊บคืนไหมคืนช้า
ใช่
<laughs> คืนเหมือนกันคืนช้านะแต่อันนี้โดนปุ๊บคืนเร็วมากนะไม่เกิน2
ใช่
อาทิตย์กลับมาละนะกลับมาละอันนี้ก็คือแต่ว่าอันนี้เป็นพัน
ครับ
PM60 แต่198นะ PK 198เป็นพันที่จะเอามาทดแทน60 นะเพราะว่าบางพื้นที่60ผู้การไม่ไหว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เนาะ นี่คือ PM 198 อายุ2 เดือน 25 วันวันนี้วันเสาร์ที่
ค่ะ
17 ครับ
17 เนาะเสาร์ที่ 17 พฤษภาอันนี้ก็เห็นนะฮะพี่น้องเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกัน
17 พฤษภา
2568 ค่ะ
ขอดูความสูงหน่อยเข้าเลย ความสูงเลยนะผมให้ดู
ครับ ชนดินนะครับ
ต้นดินตัวนี้ความสูงที่1เมตร1เมตรโอ้โห1เมตรเอง1เมตรใช้เวลา
2 เดือน 25
2 เดือน แสดงว่าโตเกินวันละ1เซนเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็คือถ้า100เซนก็ต้อง100วัน
ครับ
อันนี้ถ้าเทียบคือ25ก็คือ30 85วัน
85
85วันได้เม็ดนะพี่น้อง
ครับ
ได้เม็ดละแสดงว่าโตวันละเซนกว่าตามหน้าตาสถิติของผมคือวันละ1เซนอันนี้โอ้โหโตเร็วมากนะโตเร็วมากดูโครงสร้าง
ครับ
ดูโครงสร้างดูใบนะนี่คือเขาเรียกว่าโลโก้ของผู้จัดการมันแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเป็นหัวเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เป็นหัวแล้วแล้วที่สำคัญพี่น้องชุดแรกเป็นหัวหมดแล้วทีนี้พอพืชเป็นหัวหมดแล้วมันจะต้องมีรากที่จะดูดซับเพราะว่าที่เนี้ยเพิ่งได้ฝน ทีเนี้ยไอหัวชุดแรกไม่สามารถดูดซับได้ ดังนั้นเขาจะต้องแตกรากฝอยมานี่คือการแตกรากฝอยนะหรือเราเรียกภาษาพวกเราเรียกว่าหม้อข้าวหม้อแกงเพื่อจะเป็นตัวดูดซับอันนี้โอ้โหหัวมาแล้วพี่น้องทีนี้เราจะไม่คุยแล้ววันนี้นะ มีคอมเมนต์แน่จริงถอนเลยวันนี้ผมจะถอนให้พี่น้องดูผมจะถอนให้พี่น้องดูนะ
ถอนสดๆด้วยนะคะเพราะว่า
ถอนสดๆเพราะว่าคอมเมนต์เหล่านั้นนะก็คิดว่ามันเป็นการตัดต่อไม่เป็นไรไม่เชื่อไม่เป็นไรการไม่เชื่อก็เป็นสิ่งที่ดีวันนี้ผมจะพิสูจน์ให้พี่น้องดูว่า2 เดือน25 วันหัวเป็นยังไงไม่มีการตัดต่อนะมีก็มีไม่มีก็ไม่มีนะหน้าแตกนะ
ครับ
เวอร์ก็เวอร์นะ
ใช่
เราก็อย่างเงี้ยของเราคือเป็นค่ายเดียวได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้
เพราะว่ามีพี่น้องชมสดอยู่ทาง
ไม่เป็นไร
Facebook Page ผู้จัดการมันค่ะเป็นสักขีพยานอยู่นะขณะนี้ไม่มีการ
อ๋อมีพี่น้องสมศพอยู่นะ สักขีพยานคือพี่น้องทาง Facebook นะ
อ๋อ TikTok ก็รับชมอยู่
TikTok ก็มีนะฮะโอ้โห วันนี้
YouTube นะคะ YouTube ก็บันทึกการไลฟ์
เอาละ
YouTube
สด
เอาละ
บันทึกเพราะว่าบันทึกเนี่ยเราต้องการภาพที่สวยงามนะแต่เรามีพยานพี่น้องวันนี้วันที่17เนาะ
ให้เนี่ยนะคะ ค่ะ ชัดเจน
ใช่ครับ
17
ครับ
17 พฤษภามีพี่น้องทางFacebook
พฤษภา
ก็ชมไลฟ์สดอยู่
ครับ
ผม
TikTok ก็ชมอยู่
จะให้ดูจัดๆสดๆอันนี้ไม่ได้เป็นการตัดต่อนะฮะถ้าตัดต่อก็ผีหลอกแล้วนะพี่น้องนะว่า
ใช่
PKM198 เนาะมีหัวขนาดไหน
2 เดือน
ใช่
2 เดือน 27
สอง
25 วัน
วัน
ใช่
25 หรือ 27 คะ
และที่
2 เดือน
25 วัน
สำคัญนะพี่น้องนะ
25ครับ
ผู้การไปเพิ่มให้อีก2วัน
ถ้าเกิดว่าเนี่ย พี่น้องไปปลูกแปลงจริงที่ไม่ต้องการพันธุ์นะครับผมจะแนะนำเอาไว้แค่3ต้น
ครับ 3
ครับ
3 กิ่งแต่อันนี้เราต้องการพันธุ์เนี้ยเอาไปให้แบ่งปันให้พี่น้องขยายเพราะว่าในทางพื้นที่อย่างพี่น้องเราแถวโคราช
กิ่ง 2 4 5
ใช่ครับ
แถวบางพื้นที่ เกิดใบด่างเนี่ย
ครับ
ระบาดหนักมากดังนั้นเราจึงต้องสร้างสายพันธุ์ให้มันเยอะๆดังนั้นวันนี้เราก็เลยมีเท่าไหร่เอาไว้หมดเลยแต่ถ้าเอาไว้3กิ่งนะหัวจะอลังการกว่านี้
ครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกก่อนนะหัวแค่นี้พี่น้องมันเลี้ยงต้นก็ต้องเลี้ยงลูกต้องเลี้ยงนะต้องให้เห็นใจหน่อยอ่ะนะพร้อมยังครับ
ไม่คุยนะวันนี้
ใช่
9 8
แล้วเราก็ไปทำลายนะครับ
7
สดนะคะพี่น้องเราชมสด
เดี๋ยวผมนับถอยหลังนะพี่น้องนะ
ขอหัวใจรัวๆเลยนะคะ
มาดูพร้อมกัน นะไม่ใช่มามีอยู่สองหัวนี่
สองหัว
ตัวใครตัวมันนะหาตาลี่นะ
ทดลองอะ
9 8 7
8 7
6
5
5 4 3 2 1 ถอนครับ
4 3 2 1
กี่หัวครับมีกี่หัวครับท้ายด้วยครับ
เบาๆครับเบาๆ
โอ้โหนี่ถอน
ได้ยินเสียงดังกึกไหมน้อง
จะหักไหมอ่ะจะขาดไหมเพราะ 198 เขายาวนะ
ขาดแน่นอนครับ เฮ้ยเฮ้ยมันมีหัวหางนู้น
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเกษตรเอกเกษตรเก
เออได้แล้ว
โอเค
พี่น้องก็ลุ้นไปด้วย
ครับ
อู้หู
พี่น้อง
โอ้ ไม่คุยดูแล้วนะคะถอนเลยนี่ไงพี่น้องนี่ก้อยบอกแล
นี่ ดู นี้่
วว่าเขายาวผู้การ
หมด
แน่จริงถอนแล้วใช่ไหม
นะฮะ
นี่ผมถอนให้แล้ว
แน่จริงถอน
นี่อ่ะคาเอกถือการถือไง
ครับนี่กลับมา
โอ้ตัดต่อ
2 เดือน
หานี่
อันนี้ต่อจริงนะไม่ใช่ตัดต่อนะ
25เหรอครับ
นี่
ต่อหัวมัน เพราะว่าเขาขาดไป
เป็นไงพี่น้อง
โอ้พี่น้องคะ แอดมินก็ตื่นเต้นนะ
ถ้าใครบอกว่าไม่ดกเอาปากกามาวงไว้ไม่ดกตรงไหนขอถามหน่อย2
ใช่ครับ
เดือน27 วันที่ผ่านมาพี่น้อง
25ผู้
25
25 วัน 2 เดือน25
การ
วันเนี่ย
ค่ะ
แล้งก็แล้งเนาะฝนเพิ่งมาตก
ใช่
ครับ
โอ้โห
พอฝนไม่ตกถอนโชว์เลยเพราะว่าอยากจะนี่และที่สำคัญนะพี่น้อง ต้นก็ต้องสร้าง
ครับ
นะและจากนี้ต้นน่ะจะสร้างอีกไม่เกิน2 เดือน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะก็จะเข้าประมาณ5 เดือนครึ่งเนี่ยเขาหยุดโตละพอหยุดโตปุ๊บเขาจะมาลมระดุมที่หัวละคราวนี้
โอ้
ใช่ครับ
นะ
เดี๋ยวขอโชว์หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวจะนับโชว์เนี่ย
เดี๋ยวขอหมุนน่ะหมุนข้างนี้โอ้โหอะไรกี่ชั้นกันเนี่ย
หมุน แต่เดี๋ยวเราก็จะปลูกต่อ
ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอด้านข้างให้พี่น้องดูหน่อย
ถอนให้พี่น้องดูครับ
นี
นี่นะ
่ นะเห็นทั้งข้างเห็นทั้ง
เนี่ย และที่สำคัญนะครับ
ของแท้
ที่สำคัญที่เราภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งคืออะไรไหมครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี่ ค่ะ
คือเปอร์เซ็นต์แป้งเขาสูงกว่า
60ใช่
60
ใช่ครับ
ครับ
ถ้า60 25% ตัวนี้ทะลุไป 28ถ้า60
ใช่ครับ
28นี้ทะลุไป
ครับ
30มันหนีกันประมาณ 2 ถึง
ครับ
5แล้วแต่พื้นที่นะถ้าเป็นดินค่อนข้างจะเป็นดินร่วนปนเหนียวโอ้โหดินทะลุเลยนะ
ใช่
ใช่ครับ
แต่ถ้าซ้ายก็ drop ลงมาหน่อย
กี่หัวคะขอนับได้ไหม
ครับ
นับเลยอันนี้เริ่มจากนี้นี่หนึ่ง
นับที่เห็นเลยที่เห็นหัวชัดเจนเลยค่ะ
อันนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7
นี่8เนี่ย
8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ครับ
21
21 หัว
21 หัวค่ะ
ไอ้พวกนี้ต่อไปก็เป็นหัวนะพี่น้องนะ
ใช่
ครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเริ่มตุยแล้วเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรเริ่มป่องๆแล้วไหม
ครับ
พวกนี้เพราะอายุมันน้อยอายุมันน้อย
ก็ 2เดือน 25 วันเองนะคะพี่น้องเนี่ยนะ
ใช่ใช่ เนี่ยวันนี้
เนี่ย
ถอนแล้วนะคะพี่น้องที่บอกว่า
ผมถอนให้นะ คนที่นะพี่น้องหวังดีนะหวังดีนะ
อยากเห็นมั้งต้องพี่น้องต้องบอกว่าพี่น้องอยากเห็น
อยากเห็น แน่จริงถอนเลยโอ้โหงั้นมันตัดต่อนะ
มัวนับ
ไม่ต้องมานับล็อกถอนให้รู้เนี่ยผมถอนให้แล้วนะ
ครับ
ผมก็เชื่อคนง่ายวันนั้นนะ
เอาอีกไหมครับ
นะนั่นหมายว่าแต่ผมไม่เดือดร้อนผมไม่เดือดร้อน
<laughs> อยากถอนอีกเหรอ
พันเนี้ยไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าพันเนี้ยเราเตรียมไว้ให้กับพี่น้อง FC ของเราที่มีความเชื่อมั่นในตัวผมอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะ
อันนี้
ใช่ครับ
นะ
คือมั่นใจได้เลยว่าปลูกปุ๊บ2 เดือน25 วันแล้วผู้การให้ดู
ได้ประมาณนี้
เนี่ย
ดินสักหน่อยสิคะ
เนี่ย 2 เดือน25 วันพี่น้องคุยไปเลยเป็นอย่างเงี้ย
ผู้การคะ ให้ดูดินที่เราปลูกหน่อยได้ไหมคะสภาพดินนะคะ
นี่ไง แล้วดินเนี่ยเป็นดินถม
ใช่
ดินถมเนี่ยพี่น้องนะอย่าให้
ดูดินดิ
อย่าให้มันแห้งนะถ้าแห้งเนี่ยมันไม่ได้มันเหนียวนะพี่น้องนะ
เนี่ยดินเหนียวอะ
โอ้แล้วเขาได้ขนาดนี้นะ
เนี่ยดินเหนียว ได้ขนาดนี้ถือว่าเป็นโชคละ
ดะ
โอ้โหดูนะพี่น้อง
นะ
ตู้หินนะ
แล้วก็ FC ผมจะรู้ว่านี่คือเป็นป่าไผ่ที่เราถมสูงจากไผ่มาเม็ดนึงนะแล้วเอาดินถมแล้วก็
ใช่
เป็นหินอีกและธาตุเยอะ
มีทั้งหิน ได้ขนาดนี้ก็ถือโอเค
โอเคอันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องดูแล้วก็ถอนให้ดูแล้วนะคะพี่น้อง
เสียดายครับ
งั้น
2 เดือน 25 วัน
ครับ ขอเวลาอีก2 เดือน
ไปปลูกแล้วพี่
ครึ่ง
PKM
น้อยได้อย่างเงี้ย
เนี่ย
ใช่
2 เดือน 25 วัน
198ค่ะ
นะก็คือถามว่าดกกว่า60ไหมชั่วโมงนี้ผมว่าดกนะ
ผู้จัดการมัน
ครับ
ดกแล้วก็มาไว
21หัวค่ะ
แล้วก็โตไวกว่า60 ที่ไฮไลท์ก็คือเปอร์เซ็นต์แป้งสูงกว่านะที่มันสะใจนะแล้ว
ใช่
ครับ
ก็ไม่ต้องไปเคลมว่ามันเหมือนพี่นุ่นมีนี่นะพอเราบอกว่าสีหัวสีดำเหมือนอันนั้นเหมือนนี่
ใช่
เบื่อถ้าเกินเราไม่ขิงกันนี้เราอย่าไปดูถูกความสามารถของใครถ้าใครก็แล้วแต่ที่เกิดมาบนโลกนี้มีการพัฒนาอยู่เสมอทุกคนทำได้
ครับ
ค่ะอันนี้เราก็พัฒนามาให้กับพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังนะคะ
นะผมเชื่ออย่างนั้น และที่สำคัญไม่ได้ขายครับแจกครับ
ใช่ค่ะใน
ใช่
แจกครับ
ระบบผู้จัดการมัน
เฉพาะพี่น้องนะครับ
เฉพาะพี่น้อง
ด้วยนะคะ
ผู้จัดการ
FC ผู้
พี่น้องเ
มัน
จัดการมัน
ป็นความหวังของพี่น้อง
ตัวนี้จะเป็นพันธุ์วัยรุ่นสร้างตัวเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดในกรณีที่ว่ามีพันธุ์มากพอแล้ว
ครับ
ครับ
ต้องการ ไปปลูกในที่นา อายุประมาณ5 เดือนขุดเลยเพราะ 5 เดือนขุดเลยลงแป้งรับซื้อแน่นอนเพราะขี้หมูขี้หมาไปวัดเปอร์เซ็นต์แป้งมาละ
ใช่ ใช่
25% มาละเพราะว่าตัวนี้แป้งสูงกว่า60ใช่ไหมขี้หมูขี้หมา8
ครับ ใช่
ตันได้ละ
ครับ
และที่สำคัญนะครับจากการทดสอบของเราอ่ะไอตัวเนี้ยผมเลยสูงกว่า60
ใช่
ต้นเดียวหรือเปล่าพวกกัน
นะ ฮะ
มันมีต้นเดียวหรือเปล่า
อ่ะเหรอเอางั้นเลย
เอาอีกต้นนะครับ
เอาไหม
อ่ะงั้นเอาอีกต้นนึง
อ่ะอีกต้นนึง
เอามาดีๆมาดีๆ
มาดีๆเดี๋ยวเราต้องไปปลูกต่อ
มาดีเดี๋ยวเราต้องปลูก
อันนี้เราให้ดูนะคะพี่น้อง
อันนี้ให้พี่น้องดูนะครับโอ้โห
อันนี้ปลูกอ่ะอยู่ใกล้กัน
พี่น้อง
ประมูลครับประมูล
อยู่ใกล้กันเรา
ประมูลเอาต้นนี้เท่าไหร่ครับ
กี่หัว เมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ 20เท่าไหร่นะครับ
ชัดเจนนะพี่น้อง
เมื่อกี้21
21อ่ะทีนี้
กี่หัว
ดูนะครับพร้อมยัง
พอแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
ขออีกต้นนี้พออ่ะ
ใช่พอแล้วค่ะสงสารน้อง
เอาเลยครับ
เอาแล้วครับ
ค่อยๆ
กระดิ่งทำไมเบาจังแล้วกัน <laughs> พี่น้องพี่น้องพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยว
กี่หัวคะ โอ้ ขึ้นมาแล
นี้
ว
่
โอ้นี่กี่
โอ้โหอันนี้เป็นมันคอนโด
อุ้ยอันนี้ชั้นอะไรเนี่ย ฮะ
พี่น้องดูงี้ดูมันคอนโด
เดี๋ยวหันข้างชัดเจน
เดี๋ ยวคุยดิคุยมันเอาไม่หมดอะ
ข้างในข้างใน มีไหม
มี นี่ไง
นี่
ว้า
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
วอุ้ยเกษตรเจน
ค่อยๆดึง
ครับผมได้ยัดต่อยแล้วครับ
อ้าวทำไมมันใหญ่จังอ่ะ
ก็นี่ไง พี่น้องครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้โหไม่ทันอะไรมีเริ่มมี
นี่นี้
FC แล้ว
สดนะสดอยู่ขนาดนี้นะคะพี่น้องทั้งทุกช่องทาง
แน่จริงถอนเลย
โอ้ย2 เดือน
เลย
โอ้โห 2 เดือน
เราถอนออกมาแล้วนะวันนี้เราไม่คุยนานขาดอีก
2 เดือน
พี่น้องครับเท่าแขนครับพี่น้องเท่าแขนเด็กที่เกิดใหม่
นี่หัวนี้เลย
นะเด็กที่เกิดใหม่วันนี้ขนาดแขนก็ได้
หัวไหนหัวไหนโอ้โ
หัวนี้
นี่โอ้โหพี่น้องนี่
ห
นี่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  เอา
ใครไม่ตื่นเต้นผมตื่นเต้นครับ
ของแท้ ใช่พี่
2 เดือน 25 วันค่ะพี่น้องเน้นย้ำนะคะ
ครับ
แล้วอะไรเป็น
2 เดือน
หนึ่งสอง
ชั้นๆขึ้นมาอะไรขนาดนั้นอ่ะ
และอันนี้ โคตรดกนะครับพี่น้องแล้วพี่น้อง
ฮะ
คอนโดคอนโด
ต้องดูงี้ครับชัดเจน
ต้องเข้าใจว่า PKM 198 เป็นมันคอนโดนะพ่อชอบอยู่คอนโดไม่ชอบอยู่บ้านเดี่ยว
ใช่ ใช่
ดูกี่ชั้นครับ1ชั้น2ชั้น3 4 5 6 7โอ้โห
อันนี้ไม่ต้องไปเสียเวลาอะไรที่เขามีทฤษฎีอะไรนะควัน
โอ้ไม่ต้องครับไอ้ที่ว่า
ไม่ต้องครับ
ตาเหรอ
ควนตรงควนตามไม่ต้องครับอันนี้ครับนี่มันคอนโดครับ
ปลูกธรรมชาติเลย
ธรรมชาติง่ายๆเลยฮะ
198 ทำให้เลย
และ
ของแท้ของแท้
ถ้าพี่น้องมีพันธุ์พอแล้วผมแนะนำให้เอาไว้สามกิ่งก็พอ
จะ
ใช่ครับ
แต่วันนี้เราต้องการขยายพันธุ์เอาไปให้พี่น้องทุกกิ่งมีคุณค่าหมด
ใหญ่กว่านี้ ครับ
นะ
ครับ
เก็บไว้ค่ะ
ทุกกิ่งมีคุณค่าหมดเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปแจกพี่น้องนะ
ใช่
ที่พัฒนานี่ผมไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกนะ
ไม่ได้ขายเน้นย้ำนะ
ถ้าใครรู้จักผมไม่ขายพันธุ์นะครับนะเพราะเมื่อก่อนอาจจะขายนะ
ใช่ค่ะ พี่น้องที่ใช้ระบบผู้จัดการมันรอได้เลยนะคะปีนี้นะ
รอรับได้เลย
คะ
FC FC
นะปีนี้นะปีนี้นะ
FC นะ
เอา
ปีนี้
ปีนี้ FC นะคะ
นับไหมครับ
นับครับนับครับ
นับสักหน่อย
หนึ่ง
หนึ่งหัวที่หนึ่งนี่อันนี้คือเป็นหัวแรกต้องนับนะครับเนี่ยหัวใหญ่นะฮะ2 เดือน
ได้ สอง สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ11 12 13 4
โอ้โห
15 16 17
ตกกว่าไหมอ่ะ
18 19 20 21 22 23 24 25 26
26
กิ้งเอ้ากิ้งเออว่า
โอ้พี่น้องครับ
กำลังอึ้ง
ตื่นเต้นเลยอะตื่นเต้นเลยอะเพ้อเลยอะเพ้อเลยอะโอ้โห
เดี๋ยว ผู้การอ่ะผู้การอึ้งเลยอ่ะเจ้าของพันนะ
โอ้โหพี่น้องครับ วันนี้เราสำเร็จ แล้วนะฮะ
ปลูกไปต่อครับ
ปลูกครับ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 
เดี๋ยวหาทรงอ่ะ
ปลูกครับปลูกครับปลูกครับปลูกเหมือนเดิม
ไหนหัวขาดอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย
โอ้พี่น้อง
แล้วก็เดี๋ยวเอาฟอสอีทิลอลูมิเนียม
พอขายฟังเนี่ย ใช่ เดี๋ยวนะ
นะพี่น้องครับ
ห้ามลอกเลียนแบบนะคะพี่น้อง
เรายอม พี่น้องครับไม่ต้องเลียนแบบนะครับอันนี้คือผม
เอาผมฟื้นมันได้นะครับ
สามารถทำให้มันฟื้นได้นะเพราะว่าผมเอง
ปลุกตื่นขึ้น
ต่อครับ
วิชามันเยอะ นี่คือบางครั้งเราทำคอนเทนต์หรือเราไม่ทำคอนเทนต์นะครับเราไลฟ์มากแล้วทุกคนก็มาหาว่ามันคือการตัดต่อมันคือการสร้างภาพ ผมจะสร้างภาพเพื่ออะไรครับเพราะว่าพี่น้อง FC ใช้ได้อยู่แล้วและที่สำคัญนะครับที่เห็นเนี่ยผมไม่ได้ขายผมเอามาแจกให้กับพี่น้องของผมนะสบายใจได้เพราะพี่น้องผมมันเดือดร้อนเรื่องของเป็นโรคมั่งเปอร์เซ็นต์แป้งไม่มีมั่งใช่ไหม
ต่อแล้วครับ ครับ
ไอเนี้ย แล้วเรื่องโรคเรื่องเปอร์เซ็นต์แป้งและโตไวหายห่วงวัยรุ่นสร้างตัวอ่ะปลูกครับปลูกครับปลูกครับ
นี่ เดี๋ยวเอาจอไว้เลย
ปลูกครับ
พี่กุหลาบบอกจองค่ะอาจารย์
ไม่ต้องใช้จอ
เตรียมจองได้เลยนะครับ
เตรียมนะคะเตรียมได้เลย
เตรียมจองได้เลยนะฮะ
วันนี้นะไม่
นะ พื้นที่ไหนเป็นใบด่างนะจัดไปนะ เคยมีนะแตะปุ๊บหนึ่งตอด
ครับ
หายตอดและหาย ไม่ต้องหาครับ
ข้างไหน
อะไรคะทำอะไรกัน
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีอ่ะเราให้ดู อ่ะมา นี่ มี ไม่ใช่ไม่มีเป็นนะเห็นไหมนี่ไหมฟื้นละไหมฟื้นละเนี่ยและสังเกตไหมฮะสังเกตใบลึกๆนะเขาเริ่มขี้หมดแล้วไหมเห็นไหมเริ่มขี้ละนะเริ่มขี้เนี่ย ก็ดูอย่างนี้ไงไหมเนี่ยดูลึกเนี่ยมันก็ขี้แล้วก็มีอย่างนี้นะ นี่ก็เป็นนะ
ไม่เขาไม่ลามนะ
เป็นแต่ ไม่ลามครับเป็นแล้วก็เดี๋ยวไหมดูใบไหมดูใบไหมเนี่ยโดนตอดครับไม่เกินเดือนเขากลับมาเหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นพันธุ์อื่น
อืม โอ้เดี๋ยว
เบอร์อื่นมันไม่กลับมาเลยครับมันหงิกเลย
ค่ะ
นั่นคือปัญหานะหรือว่าเราเอาต้นนี้อีกสักต้น ให้ดูเลย ให้พี่น้องมั่นใจว่า
อ่ะด่างแล้วมันจะมีเป็นยังไงเอ้ามา
เป็นด่างมันมีหัว ด่างมันมีหัวแล้วไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวมันกลับมาคลี่เหมือนเดิมเพราะว่าผมชาวพุทธนะ
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวใส่ไฟ มาแอดมินไฟ
เรามีเป็นชาวพุทธนะ
โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึงฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลแป๊บเดียว คืออย่างนี้พี่น้องคุณสมบัติของ PM 198เนี่ยเราต้องบอกก่อนนะว่า มันมีประมาณแค่ 91% ที่มีความทนมีความต้านแต่อีก 2% ยังมีความด้อยอยู่
ครับ
ใช่ครับ
เพราะหนึ่งเวลาให้ผมเวลาวิจัยมันมีจำกัดการวิจัยอะไรต่างๆต้องใช้เวลาดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้มันรอไม่ได้ผมต้องเอาวันนี้ที่มีอยู่แต่วันนี้ผมก็วิจัยต่อนะ
ครับ
นะที่ดีกว่านี้มีนะแต่
มีนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เอาอันนี้ไปก่อนเพราะนี่คือขัดตาทับนี่ขนาดขัดตาทับนะโอ้โห
ครับ <laughs>
ดังนั้นนี่คือ198 198มีโอกาสเป็นเหมือนกันแต่เป็นแล้วมันหายมันรอดเห็นไหม
ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่หงิกหยองไหมดูนี่เห็นไหมถ้าย้อนไปเมื่อสัก 5-6 ปีแล้วอันนี้รวยนะ
ครับ
อันนี้ครับด่างล่ำด่างรวยนะ
ใช่
ด่างล่ำด่างรวยเนี่ยเห็นไหมนี่สุดท้ายเป็น
นี่นี่
เห็นเลย
ด่างนะด่างสวยเลยไหมถ้าเป็นบอลสีโอ้โหซื้อกันเป็นแสนแสนล้านล้านเป็นกล้วยบอดกล้วยด่างนะแต่นี่ไม่ซื้อเลย
ใช่ครับ ครับ
<laughs> นี่ไม่ต้องกลัวนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็คลี่กลับไปเหมือนเดิมนะ
ใช่
และไม่มีปัญหา
แต่เขาเป็นกิ่งเดียวเองนะ
ไม่มีปัญหา
ต้นเดียวใช่ไหมคะ
ใช่
กิ่งเดียว
โดนต่อยเพราะที่เนี่ยมันระบาดเยอะดังนั้น ก็เป็นเหมือนกันนะ <coughs> ผมขอว่า100 ต้นผมเป็น2 ต้นพี่น้องรับได้ไหม
ใช่
นะวันนี้100 ต้น100 ต้นไม่ได้เป็น2 ต้นนะ1 ต้นเป็นกี่กิ่งอ่ะกี่กิ่งกี่กิ่ง
เป็นกิ่ง กิ่ง เดี๋ยวนะครับ
อ่ะกี่กิ่งอ่ะกี่กิ่ง
1 2 3 4 5รวม
5 กิ่ง เป็นกิ่งเดียว
ใช่
ไม่ใช่เป็นต้นเดียวนะ
ครับ
ลุงประคองบอกไม่ซีเรียสลุงประคองบอก
ลุง ไม่ซีเรียสขนาดเป็นนี้ผมยังได้ขุดเลยทั้งไร่ยังได้
ทั้งไร่ค่ะ
ทั้งไร่
ขุดเลย ใน 60แต่อันนี้คันนี้จะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะคุยเยอะไม่ได้เดี๋ยวเกินมันไม่มี
เดี๋ยวหัวไม่มีนะ
ลูกวันนี้พ่อไลฟ์สดนะครับ
ครับ
พ่อไลฟ์สดนะครับอย่าให้พ่อเสียหน้านะลูกนะเสียอะไรก็ได้นะเสียเงินเสียทองได้อย่าเสียหน้าไม่ว่านะเสียหน้าไม่ได้โอ้ฮัลโหลฮัลโหลพร้อมยังครับพี่น้องพร้อมยัง
ดินแตกแล้วนะ
โอ้ยดินแตกแล้ว
ค่อยๆครับค่อยๆครับ ไม่มีใครบ้าเราเกินเราครับ
ระบบผู้จัดการมันนะคะดินจะแตกนะคะ
แล้วกลางไร่ด้วยนะ
อุ้ยด่านเสียงแก๊ปอีกแล้วครับ
อย่าพยายามให้พยายามขัดมากเพราะว่าไอ้ขัดแล้ว
อุ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเวลาเราไป
มันเสียเลย
เดี๋ยวเราไปปลูกอีก
ต่อปลูกอีกครั้งหนึ่ง
ปลูกปุ๊บ มันเชื่อมไม่ได้
เสียแล้วเสียเลยนะคะ
โอ้
เอา
อันนี้ด่างนะคะติดด่างหนึ่งกิ่งค่ะ
พี่น้องครับ 2 เดือน 25 วัน
โอ้โห
เป็นใบด่าง
โอ้โห
มี
โอ
หัวขาดได้ไงวะ
หัวไหม้
ยพี่น้องครับพี่น้องครับ
โอ้โห เกษตรเอ๊ะ
โอ้ ย
คุณเขย่ายังไง โอ้พอกันนะเทียบ
มีฝั่งนี้
โอ้โห
นี่
ฝั่งนี้ด้วย
ไหนเดี๋ยว
นั่นนี่ก็มี
เออเนี่ย มีอันนึงอยู่ลึก
นี่
เนี่ย
ไหนวะ
พี่น้อง2 เดือน25 วันค่ะ
หายไปไหนวะ
ผู้การไปแล้ว
PKM
นี่
อ๋อกันมา
198 ค่ะ
พี่น้องครับ
ระบบผู้จัดการมัน
อะไรนะครับอะไรเอานับ1
หนึ่ง
2 3 4 5หัวแล้วพี่น้องอันนี้ไม่เกี่ยวนี่ฮัลโหลผม
ใช่
เดี๋ยว
รัดเนาะ
แต่ว่ายาวนะเกษตรเอกลองต่อดิ
ถ้า ตัวนี้นะผมบอกว่าเรื่องดกอะ
ลองให้ดูหน่อย ว่าเขาอะใหญ่นะ
อันนี้อันนี้
เรื่องดกไม่เป็นรองใครนะพี่น้องผมว่าไอ้เรื่องดกนะ
อันนี้จะเป็นตัวนี้
เนี่ยอันใหญ่อยู่ริมตรงเกษตร
ไม่ต้องมาลุ้น นะไม่ต้องมาลุ้น
อันนี้
เกมอะ
เอ๊ะ 198 ดกไหมนะ
อันนี้อยู่ตรงนี้
นี่อยู่ตรงนี้
นะด้านข้างโน้นใช่ผู้การช่วยจับหน่อยขอดูสภาพที่เขาสมบูรณ์หน่อยค่ะ
อันนี้ อันนี้อยู่นี่
อย่างนี้
อันนี้อยู่อย่างนี้
ช่างเก่าช่างเก่า
อีกอันนึงเออ
อันนี้อยู่อย่างนี้
ประมาณนี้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 
ประมาณนี้
เนี่ยนะคะพี่น้องไม่กระทบใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไม่กระพออะไรอันนี้ยอมเสียไปอันนี้ยังไงก็ไม่ติดผมไม่ได้
ครับ
ต่อไม่ติด
ไม่สามารถต่อไม่ติด
ใช่
ต่อไม่ติดค่ะ
เพราะยังไงเป็นใบด่างแล้วครับ
เดี๋ยวมันจะใช่
โอเคโอเค
แต่แปลงนี้ต่อมาถ่ายไร่นะ
โอเค สังเกตพี่น้องเป็นชั้นนะเป็นชั้น1
ค่ะ
ใช่ครับ
2 3เนี่ย
หมุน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 หน่อยเครื่องหมุนน่ะ
ประมาณ3 ชั้น 3ชั้นยังต่ำนะ3 1 2 3 4นะ
โอ้ยค่อยๆ
3 4 ชั้น นะ3 4ชั้น อันนี้ต้องเข้าใจว่าผมตัดไม่ยาวเนาะผมตัดแค่ประมาณ12 เซนเนาะ
ตัดไม่
ใช่ครับ12
ประมาณนี้
ยาวและ
เซนครับ
เพราะว่า
ก็ไว้กิ่งเยอะ
ใช่ ตัดไม่ยาวไว้สิ่งเยอะแต่ถ้าเราไปตัดมาตรฐานคือเราไม่15
นะคะ
เซนเมื่อไหร่
ครับ
แล้วพี่น้องเสียบไปครับครึ่งหนึ่ง7 เซน
ใช่
ใช่
พี่น้องจะได้เลย มีกี่ตานับเลย
เก็บไว้หมดเลย
ถ้ามี5ตาข้างล่างมี5ตาใช่ไหม
ครับ
ใช่
5 ชั้น
5 ชั้น
ใช่
ประมาณนั้นเลยครับ
เนี่ย
อันนี้
1 ตา1ชั้นการรอดถ้าเทียบกับ60ตัวเนี้ย
ดี สูง
อัตราการรอด ผมมาเลยก็ให้ 98%
ครับ
100ต้นตาย2ต้น
ใช่
แต่60ก็60นะ
ใช่
เนี่ยแล้วขึ้นแล้วไม่มีการยุบ
โอเค ก็วันนี้เรามาอัปเดตมันนะมันเราก็มีนะคะพี่น้อง
โอเค ให้ดู ให้แอนไปดูงี้ที่บอกว่าเป็นชั้นถ่ายเงี้ยนะ1 2 3 4ชั้นนะ4ชั้นครึ่งนะเนี่ยเป็นชั้นเนี่ยเป็นชั้น ออกตามตาเนี่ยนะ
ตาใช่
อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นยอดอันนี้ไม่ได้เป็นยอดเป็นรากเป็นหัวเลยนั่นหมายความแล้วครับดกจริงๆนะเนี่ยโอ้โหดก
อันนี้อะไรครับ
โอ้โหก็ตาไง
แตกอ่ะ
หมุนหมุนหมุนด้าน
ตาแตก
อ๋อมันมองอย่างนี้
นู้นให้หน่อยได้ไหมคะ
แล้วคุณจะหมุนครับหมุนมันแล้วคุณปูดมันยัดไม่ติดไง
หมุนทางนี้ ด้านนี้ด้านนี้ให้แอดมินได้เห็นด้านนี้
โอ้ นับดิกี่หัว
เมื่อกี้ยังไม่ได้นับเหรอ
เอานะเมื่อกี้ให้ 21 26
26
1 2 3 4 5
ห้าละ
6 7
มาฝาก
8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28ครับ
5 7 28
โอ้โหพี่น้องดูเหมือนไม่ดกนะโอ้โหเนี่ยมันคอนโด
เยอะกว่าล่ะ แล้วหันมาโชว์หน่อยเขามีอะไร
ไหน
ยอดเขาอะค่ะยอด
อ๋อยอดเขามีใบด่าง
นะ
เป็นใบด่างโดนตอดแต่เริ่มหายแล้วเริ่มหายแล้วเริ่มหายแล้ว
ไหนวะเนี่ย
คุมหญ้าก็จะเร็วนะ
เริ่มหายแล้วนะเริ่มหา
พี่น้องคุม
คุมหญ้าเร็วนะคุมหญ้าเร็วนะ
นี่นะ
ทำไมเราถึงถอนให้ดูเพราะว่ามัน ปลูกปุ๊บเดี๋ยวก็ติดเพราะพันธุ์ที่บอกโอ้โหมันตายยาก
ใช่
โอ้ทนจริงๆ
มั่นใจค่ะ
ถ้าเป็น 60ทำอย่างนี้ไม่ได้ครับพี่น้อง60นี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะตายนะอันนี้
ครับ
ปลูกเหมือนเดิม
ต่อไว้ค่ะ
ปลูกเหมือนเดิม <laughs> นะ
เฮ้ยเราต้องเอาอะไรมาราดหรือเปล่าฮะ
เรามีฟอยล์ที่อลูมิเนียม
ใช่ครับ
<laughs> นะ
นะ
กันเน่า
สุดๆนะคะ2 เดือน 25วัน
อันนี้ต่อไม่ได้พี่น้องต้องยอมรับผมต่อไม่ได้
ไม่ได้
ทิ้งเลย
เป็นปุ๋ยในไร่
เพื่อความรู้
เพื่อความรู้
ผมรู้
เฮ้ย
198นะ
พี่น้องที่ต้องการปลูกมันสำปะหลังและก็ต้องการปรึกษาเกี่ยวกับการปลูกมันค่ะติดต่อยังไง
ก็สามารถโทรมาหาผมสายตรงได้ครับ 081-972-5012 พร้อมยินดีเป็นที่ปรึกษาเรื่องมันสำปะหลังแล้วก็เรื่องอ้อยนะเราทำพืชหลักอยู่2ตัวก็คืออ้อยกับมัน
ค่ะ
นะแล้วก็ปุ๋ยยาของเราที่วิจัยออกมาเนี่ย เน้นเรื่องของอ้อยและมันเป็นพืชไร่เป็นหลักครับผมเพราะว่าผมมีความเชี่ยวชาญชำนาญการเรื่องพืชไร่โดยเฉพาะมันและอ้อย
ค่ะ
ครับ
ครับผม
โอเคก็วันนี้สำหรับอัปเดตเรื่องมันนะคะก็ยังเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องปลูกมันด้วยอยู่เสมอนะคะ
ครับ ใช่
ครับ
เราทำงานอยู่ด้านเบื้องหลังเนาะ
เราทำงานผมพี่น้องต้องเข้าใจว่าผมทำงานด้านฝ่ายเรื่องของผลผลิตเนาะ
ไม่ได้หยุดพัฒนา
ครับ
เรื่องโรคเรื่องแมลงผมทำฝ่ายเรื่องของต้นน้ำส่วนเรื่องของการน้ำก็ต้องเป็นเรื่องหน้าที่ของอีกท่านหนึ่งปลายน้ำต้องอีกเรื่องอีกท่านหนึ่งดังนั้นจะลากผมมาไปตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเดี๋ยวต้นน้ำมันจะพัง
ใช่ ใช่ครับ
คนเรามีหน้าที่บทบาทไม่เหมือนกันดังนั้นอย่าไปเหมารวมนะบางคนเนี่ยมาว่าผมทำไมราคาผมไม่ได้อยู่ในฝ่ายของราคา <laughs> ผมอยู่ฝ่ายต้นน้ำ
ครับ
เพิ่มผลผลิตให้กับพี่น้องเนาะพัฒนาพันธุ์
พี่น้องต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะพี่น้องอย่าไปเหมามาผ่านมาทางผม
ครับ
ผมต้องให้กำลังใจผมถ้าผมเลิกทำแล้วผมถามว่าใครจะมาทำใช่ไหม
ใช่ครับ
ราคาไม่ดีกูไปพัฒนาแม่งต่อแล้วไหมถ้าเราเป็นงั้นแล้วถามถ้าเกิดพรุ่งนี้ราคาดีขึ้นมาล่ะ
ครับ
พี่น้องครับให้สติดีไม่ดีที่เราเหมาะกับอะไรถามว่าวันนี้ถามว่าราคาไม่ดีวันนี้เรามาทำเรื่องของผลิตไหม เรามาทำเรื่องของต้นทุนไหม
ครับ
เอารอดก่อนดังนั้นพี่น้องครับมันมีขึ้นมันมีลงนะสมัยก่อนผมทำงานวิจัยนะผมทำงานวิจัยเรื่องมันสำปะหลังครั้งแรกเมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้วเนี่ย วันนั้น2 ปีขุด 450 420 400 นะ
ใช่
ยังผ่านมาได้วันนี้นะ ต่ำสุด 1,200 นะบางพื้นที่
ครับ
1,500 บางที่ 6,000 6,000 7,000 8,000 ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นถ้าไม่ดีคนที่รับผิดชอบด้านนี้เขาอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
นะวันนี้ก็ให้อภัยเขาให้โอกาสเขาในการที่จะเสาะหาหรือว่าพัฒนาหรือว่าแก้ไขนะผมเชื่อว่าถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาแก้ไขปัญหาต่างๆเดี๋ยวมันก็ลุล่วงผ่านไปได้นะดีแล้วที่เราเจอปัญหาเราจะได้พัฒนาและแก้ไข
ครับ
ค่ะ
นะนี่คือแนวทางของผม
อย่างน้อยเราตั้งใจทำผลผลิตอะไรของเราให้มันได้ดิบได้ผลดีก่อนเนาะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ นะ โอเค ระบบผู้จัดการมันสู้ไปได้ครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องมันสำปะหลังวันนี้ที่เราเหมาะกับอะไรถามว่าตัวเองครับพี่น้องเราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องไปแข่งใครวิ่งตามใครถามว่าเราอะเหมาะกับอะไร เราชอบอะไรรักอะไรเราหาตรงนั้นเจอแล้วเราเดินต่อนะผมว่า ไม่มีใครแก้ปัญหาของเราได้ดีเท่ากับเรา นะแต่ถ้าเราเข้าใจผิดวางใจผิดฝันและหวังว่าคนอื่นเท่านั้นที่จะมาช่วยเราและคนอื่นเท่านั้นที่จะมาแก้ปัญหาแทนเราพี่น้อง เข้าใจผิดครับไม่มีครับบนโลกนี้ปัญหามันเป็นคือปัญหาของเราถ้าเราเข้าใจปัญหาเราอยู่กับปัญหาได้ปัญหามีอยู่สองอย่างปัญหาที่แก้ได้กับปัญหาที่แก้ไม่ได้ปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็ปล่อยมันไปนะปล่อยมันไปและการเวลามันจะค่อยๆกลืนปัญหานั้นทิ้งไปเพราะเราอยู่กับปัจจุบัน2ปัญหาที่แก้ได้ปัญหาที่แก้ได้ก็มีอยู่2ปัญหาปัญหาเล็กกับปัญหาปัญใหญ่ดังนั้นค่อยๆแก้ปัญหาเล็กนะและปัญหาใหญ่ค่อยๆแก้ไปแก้ไปใช้การเวลาแก้เหมือนกันเดี๋ยวปัญหานั้นมันก็หลุดไปคนที่ผ่านปัญหาเท่านั้นจึงจะมีความแกร่งของจิตใจแต่คนที่กลัวปัญหาไม่มีโอกาสได้โตบนโลกนี้ทุกคนที่ยังรอดชีวิตมาได้นั้นคือคนที่ผ่าน ความเป็นความตายผ่านอุปสรรคและปัญหาเท่านั้นจึงจะรอดไม่มีใครรอดบนโลกนี้จากการอ่อนแอไม่มีชัยชนะใดที่ไม่เจออุปสรรคและปัญหานี่คือเรื่องราวของปัญหาปัญหาที่เกิดขึ้นเราต้องขอบคุณปัญหาขอบคุณครับปัญหาที่เป็นเพื่อนร่วมทางในการดำเนินชีวิตเพราะปัญหาทำให้เราไม่ประมาท ทำให้ชีวิตเรามีความอดทนทำให้ชีวิตเรามีความแข็งแกร่งนี่คือข้อดีของปัญหา ถ้าเรามองปัญหาเป็นปัญหาร้ายปัญหามันจะยิ่งใหญ่แต่ถ้าเรามองปัญหาเป็นมิตรสหายเมื่อไหร่เราจะมีความแข็งแกร่งครับพี่น้องนี่คือหลักชัยของชีวิต โชคดีที่วันนี้ได้เจอปัญหาทำให้เรามีภูมิต้านทานและความแข็งแกร่งเหมือนอย่างวันนี้และวันนี้คือเป็นพื้นฐานของวันพรุ่งนี้และผ่านไป5ปี10ปีเราอาจจะไปขอบคุณปัญหาที่เราเจอเมื่อ10ปีที่แล้วทำให้เรามีพื้นฐานความแข็งแกร่งมั่นคงยั่งยืนในวันนี้ขอบคุณปัญหาครับพี่น้อง